วันนี้น้องนางพามาชมในส่วนของรถ 4 ประตู REVO รถยอดนิยมบอกเลยว่าคันนี้นะคะ ลูกค้าตามหากันเยอะมากๆนะคะ มาเท่าไหร่ไม่พอขายคันนี้น้องนางเปิดตัวเพียง 409,000 บาท เป็นรถปี 2019 ผ่อนตลอดสัญญาอยู่ 7,300 บาท ออกรถ0บาท ตามน้องนางมาชมกันเลยค่ะ ด้านหน้าของเรามีไฟตัดหมอกมาให้พร้อมนะคะ กระจกจากโรงงานนะคะ มีสัญลักษณ์คำว่า Hilux REVO อยู่ล้อแม็กจากโรงงาน มือจับโครเมียม คันนี้ไมล์เพียง 120,000 กิโลเมตรพวงมาลัย multifunction ถุงลมนิรภัยคู่หน้า วิทยุเดิมจากโรงงาน ได้เกียร์ 6 สปีด พร้อมโหมด power mode และ eco mode ค่ะ ด้านหลังของเรากว้างขวางมากนี่เลยนะคะ เป็นเบาะผ้าเดิมจากโรงงานสวยๆกริบๆแบบนี้เลย น้องมีกันชนหลังมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ ตัวนี้เป็นตัว E ตัวรองท็อปด้วยนะคะ ข้างล่างของเรานะคะ โช้คเดิมแหนบเดิมนะคะ เดิมจากโรงงาน ได้สีเดิมๆสวยๆแบบนี้ไปเลยค่ะ ต่อกันที่ห้องเครื่องมีระบบเบรก ABS มาให้พร้อม เครื่องเดิมๆเครื่อง 2.4 ประหยัดน้ำมัน แผ่นกันความร้อนเดิมจากโรงงาน ข้อควรระวังต่างๆ สีแต้มจากโรงงานยังอยู่ครบนะคะ แผ่นมอก นะคะ เราก็แผ่นเพจบอกเลยว่าคันนี้รถเดิมกล้าการันตีไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วม ไม่มีชนหนักอย่างแน่นอนนะคะ ใครสนใจโทรมาได้เลยที่เบอร์ 096-196-6699 ค่ะ